สวัสดีค่ะ Good afternoon everyone. วันนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า คุณน้ำใจก็มา
อยู่ของบ้านที่เก็บของใน
มาเอ่อเยี่ยมชมสำนักงานนิติบุคคลนะคะ หมู่บ้านกิตินครการ์เด้นวิวนะคะนะคะ แต่วันนี้เขาหยุดทำการค่ะ เขาหยุดทำการ คุณครูน้ำใจก็พาหลานชายมานะคะเอ่อออฟฟิศนี้ก็คือออฟฟิศที่ลูกสะใภ้คุณครูน้ำใจทำงานอยู่นะคะนะคะ ก็เลยชวนหลานชายมาให้อาหารปลานะคะหลานชายนะคะที่หลานชายให้อาหารปลาเฮเดสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกเฮเดสว
ไปกินข้าวก็คงคร
ครัับ
บ
โอ้น่ารักจังอ่ะหนูให้อาหารปลา โอเค ไหนปลาอยู่ตรงไหนลูก ไหนปลาอยู่ไหน
บ้านเฮยมาถึงแล้ว
เห็นแล้วกี่ตัวลูก หนูเห็นกี่ตัวเฮเดเห็นกี่ตัว ย่ายังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เยอะอยู่เนี่ยเยอะกี่คือ
เหรอ เยอะอยู่ สาหร่ายเยอะเลยบังปลาหมดนะคะอืมมองไม่ค่อยเห็นปลานะคะ เหมือนบ้านน้องแป๊วเขาเลี้ยงปลาสอดนะคะ ค่ะ Office นี่เขาก็มีต้นไม้สวยงามหลากหลายนะคะ หลากหลาย อย่างในบ่อเลี้ยงปลาเนี่ย บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยนะคะ เขาก็เขาก็มีต้นอะไรนะ ต้นเอ่อต้นอะไรนะครู ดูที่จำจำไม่ค่อยถูกอีกแล้ว พระองค์ดำน่ะ เหมือนบ้านน้องแป๊วนะคะ พระองค์ดำนี่นะคะ ก็เอามาจากที่เดียวกันนะคะ บ้านน้องแป๊วก็ให้มา ลูกสะใภ้ครูก็ลูกสะใภ้ครูน้ำใจเขาก็เอามาปลูกลงที่อ่างเลี้ยงปลานี่แหละค่ะ นี่ค่ะเออเขาก็สวยงามดีเนาะ ส่วนต้นที่สูงๆนั้นก็คือเศรษฐีวินสันนะคะ เศรษฐีวินสัน ลูกสะใภ้ครูเขาก็ชอบปลูกต้นไม้นะคะ ชอบปลูกต้นไม้ ลูกชายเอ่อนี่ไง เฮเด เฮเดรู้จักไหมลูกต้นนี้คืออะไรแม่บอกไหม ต้นนี้คืออะไรลูก
ไม่ตอบ
ไม่บอกเหรอ แก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าใช่ไหมลูก
แค่น้องเบอร์เหมือนแง
แก้วหน้าม้าเออ
แงที่สุดเลย
เออ สวยไหม
ใหญ่กับเยอะเหมือนกัน
เหรอ
ไอ้ชิ้นนี้กับพอ
ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ครับ พูดเพราะๆ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่
ใหญ่ครับ อืม
ใหญ่ใหญ่กับเยอะก็ได้
ครับครับ โอ้โห ชอบดูปลา หลานชายชอบดูปลา เขาก็จะชวนมานะคะ มาดูปลา ที่บ้านก็มี
พี่กบก็นา
ครับ
ตกล้อเลยตกลงัในน้ำอยู่กบ
อ่าคร บ ค่ะ
กบกบกบ ไปแค่น้ำอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ค่ะ เขาก็ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย นี่นอก Office ก็คือทองอุไรนะคะ
กบก็ไม่เยอะ
แม่แม่หนูปลูกไว้เยอะเลย อันนี้ต้นอะไรลูกเฮเด ต้นนี้แหละครับ
ครึ่งครึ่งครึ่งหญิง
อยู่ <laughs> ไม่รู้ รู้ไม่รู้ ต้นอะไรรู้ไม่รู้
ครึ่งครึ่งหญิง
แต่ใบสวยเนาะ แม่เจ้านี่ก็สรรหามาปลูกเนาะ นี่ก็ เศรษฐีวินสัน นะคะ นี่เขาเอาอะไรมาปลูกเนี่ย ไม่ได้รดน้ำเหี่ยวเชียว อ่าอันนี้ก็ ไม้ ใบไม้ หยักๆเนี่ย ที่บ้านก็มีต้นนึงก็ลูกสะใภ้ก็เอาไปให้ นะคะ อันนี้ก็เศรษฐีเศรษฐีเรือนเรือนนอกนะ อืมเขาก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ นะคะ แสงเงินแสงทองเขาก็มี นะคะ เขาก็ช่างปลูกนะคะ มาดูมุมนี้ <laughs> ที่บ้านไม่มีที่เล่นนะคะ ที่บ้านก็คุณย่า คุณย่า แย่งปลูกคนเดียวเลย คุณน้ำใจก็ปลูกคนเดียวนะคะ คุณลูกสะใภ้เขาก็ <laughs> เขาก็ไม่ได้ปลูก เขาก็เลยมาปลูกที่ Office เฮเดไปยืนอยู่ใกล้ต้นในนั้นที่ลูกอีเหนาเนี่ย
ไหน
เนี่ยบอนอีเหนาอ่ะหนูนั่งลง เออนั่งลงข้างๆ เอ
ไหนอันนี้อันนี้ปองเกงเหนา
อ ครับ อีเหนาบอนอีเหนา
ปองเกงเหนาก็เกงสีเขียวอย่างเดียวสีเขียวอันไหนก็ได้
อ่ะ สวยไหม บอนอีเหนามีสีอะไรบ้างลูก what color
เขียวอันไหนก็ได้
มีสีอะไรบ้าง what color
เขียวอันไหนก็ได้
เขียว green and green and green and white
ยิง ไว้ ยิงไว้
green white
ยิงไว้แอนด์
เฮเดชอบไหมบอน
ครอบยิง
ชอบที่สุด
ก็กบไม้ที่ดึกเว้ยหมาป่า
Do you like Do you like Do you like it
เย้
Yes yes
ทำไมกันยังไม่สวยก็เหงาจริงไหมเนี่ย
อืม โอ้นอนกินเลยไม่สวย <laughs> อันนี้สวยไหม Beautiful Yes, it is beautiful. And this?
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Oh, and this? Beautiful too?
เย้
Yes, yes. โอ้โหผู้ด่างเขาก็มีนะนะแอบอยู่ข้างใน นี่ค่ะ แล้วก็มาแอบดูต้นไม้เขา อืม
เป็นในน้ำไม่สวยเลยเนี่ย
หลานชายชอบ หลานชายชอบ
เป็นในไม่สวยเบิ่งหนอนเก่งอีกแล้ว
อันนี้ไม่สวยด้วยหรอ โดนหนอนกินเหรอ ใบมันไหม้เนาะ
เออเออ ใช่
บอกคุณแม่ให้ตัดซะ ตกแต่งให้สวยงาม นี่ค่ะ อีเหนาของเขาสวยนะ ของครูเพิ่งจะออกใบใหม่ นะคะ เดี๋ยววันหลังครูจะอัปเดต อีเหนาของครูให้ชมนะคะ แต่อันนี้ของลูกสะใภ้ครูค่ะ เขาปลูกที่ Office แล้วเขาก็ไปให้คุณแม่หนึ่งต้นนะคะ สวยงาม แต่ของเขาสวยกว่า ครูก็เลยชอบก็เลย
อันนี้คือเกน่ะเมคุยะ
ต้องมาถ่าย ครับ
น่ะ
อือหือ เฮเด
ใบใบคลิปนะถ่ายคลิปเฮเกก็น่ะ
เฮเด say again say again please อีเหนา
มีคลิปเฮเกก็น่ะ
ครับมีคลิปเฮเดด้วย
คลิปเฮเกมี
เฮเด มี
มียับของคงมีเกี่ยวกับนั่นคือ
มี ครับ มีคลิปเฮเดหลายคลิปเลย
เยอะอยู่ เกี่ยวกับมีมีคลิปเฮเกเยอะอยู
ท่าน เยอะเยอะเออ่เยอะอยู่ครับ มีคลิปเฮเดเยอะอยู่
ในทีวีมีน้อยมาก
ครับ อือหือ
กดเยี่ยมเฮเกน้อยมาก
ครับ
กดกันให้เฮเกหน่อย
โอ้โห ต้นนี้เขาก็สวยฮะเฮเด
กดก็ให้เฮเกให้ย่าด้วยนะ
เฮเดเดินผ่านกล้อง ครับ
ให้แม่แล้วก็ให้พ่อด้วยนะ
กด โอ้กด กดติดตาม กดติดตามด้วยเหรอครับ
บ๊ายบา
bye bye อ่าหลานชาย
ย
bye bye ละ คุณน้ำใจก็ต้องขอยุติ การถ่ายทำวิดีโอสำหรับวันนี้ เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ก็โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ ก็ขอลา ด้วยบอน อีเหนานะคะ บ๊ายบายค่ะ See you again.